สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกผมก็จะมานำเสนอเรื่องไทร์ยางรถยนต์ครับ
แล้วเพื่อนๆทราบกันไหมครับว่า ขั้นตอนการผลิตยางมีกี่ขั้นตอนและมีอะไรบ้าง ถ้าเพื่อนๆไม่ทราบนั้นผมจะขออธิบายขั้นตอนการผลิตยางให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ขั้นตอนการผสมยาง เครื่องผสมยางเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการผลิต ยางดิบ ยางธรรมชาติ และยางสังเคราะห์ และสารเคมีจะถูกนำไปบดผสมกัน ภายในห้องผสมที่มีการควบคุมอุณหภูมิ ความดัน และเวลาตามที่สูตรกำหนดไว้ ทั้งนี้เพื่อให้ได้ยางที่มีคุณสมบัติทั้งด้านกายภาพและเคมีตามต้องการ สูตรที่จะใช้ในการผสมจะแตกต่างกันไปตามหน้าที่ของส่วนประกอบที่จะนำไปผลิต ขั้นตอนการบดยาง ยางที่ได้จากขั้นตอนการผสมยาง จะถูกนำมาผ่านเครื่องบด เพื่อให้ได้ยางที่เป็นแผ่นยาวๆ โดยอาศัยแรงกดของการหมุนลูกกลิ้ง 2 ตัว ที่มีทิศทางการหมุนและความเร็วที่แตกต่างกัน
ขั้นตอนการกดอัดและการฉาบผ้าใบ Extracting and Compounding หลังจากผ่านขั้นตอนการบดยาง ยางก็จะถูกนำมาสู่ขั้นตอนการกดอัดให้เรียบ โดยใช้เครื่องฉาบผ้าใบ ขั้นตอนการขึ้นรูปยาง Component Assembly การขึ้นรูปยางต้องใช้กระบวนการที่อาศัยเครื่องจักรอัตโนมัติที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เครื่องจักรนี้จะประกอบด้วยล้อหมุน ซึ่งจะเป็นส่วนที่ใช้ในการขึ้นรูปยาง และส่วนที่เป็นตัวป้อนยางให้กับเครื่องสร้างยาง ขั้นตอนการสร้างยาง Building เครื่องสร้างยาง Type Building Machine นับว่าเป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญมาก ๆ ในกระบวนการผลิตยาง เพราะใช้ในการประกอบส่วนต่าง ๆ ของยางที่กล่าวมาในข้างต้น ให้เป็นโครงยางดิบ Green Tire เครื่องสร้างยางได้รับการออกแบบให้เหมาะและทันสมัยอยู่เสมอ ทั้งนี้เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ส่วนประกอบต่าง ๆ ของยางจะถูกนำมาประกอบกันเข้าตามลำดับทีละชิ้น ตรงตำแหน่งต่าง ๆ ที่ได้มีการออกแบบไว้อย่างเที่ยงตรง เพื่อให้ได้ขนาดและคุณภาพของยางตามที่ต้องการ
ขั้นตอนการอบยางและขบวนการวัลคาไนซ์ Chilling and Vulcanizing ในขั้นตอนนี้คนงานจะเป็นผู้นำโครงยางดิบ Green Type เข้าสู่เครื่องอบยาง Chilling Press ซึ่งการอบยางและขบวนการวัลคาไนซ์จะทำให้ยางที่เหนียวและมีความยืดหยุ่นมากเกินไป เปลี่ยนเป็นยางที่มีความแข็งแรง ลดความยืดหยุ่นให้น้อยลง และให้มีความทนทาน มีอายุการใช้งานยาวนาน ในการอบยางจะต้องมีการควบคุมเวลา อุณหภูมิ ความดัน และการไหลของน้ำร้อนให้พอเหมาะที่จะเกิดปฏิกิริยาวัลคาไนซ์ที่สมบูรณ์ Vulcanization คือการที่ยางทำปฏิกิริยากับกำมะถันในปริมาณที่เหมาะที่อุณหภูมิสูงกว่าจุดหลอมเหลวของกำมะถัน เมื่อได้รับความร้อนจะเหนียวและอ่อน แต่เมื่ออุณหภูมิต่ำลงจะแข็งและเปราะ ฉะนั้นจึงต้องปรับคุณภาพของยางธรรมชาติก่อนนำมาใช้ประโยชน์ดังสมการ ขั้นตอนการตรวจสอบยาง Inspection and Finishing ยางที่อบเสร็จแล้วทุกชนิดจะต้องผ่านการตรวจสอบก่อนที่จะส่งเข้าคลังสินค้าและลูกค้าต่อไป การตรวจสอบจะครอบคลุมถึง Appearance และตำหนิต่าง ๆ ที่เกิดขึ้นกับตัวยาง รวมทั้งการคัดแยกส่วนที่เป็นยางเสียออกไป
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอ ไทร์หรือยางรถยนต์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ